เหตุที่ทำให้สัจจะเหล่านี้ได้นามว่าอริยะ ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐเหล่านี้มีอยู่สี่อย่าง สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐเรื่องทุกข์ ความจริงอันประเสริฐเรื่องเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐเรื่องความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านั้นแลเป็นตถาคือมีความเป็นอย่างนั้นเป็นอวิตถาคือไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถาคือไม่เป็นไปโดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวสัจจะเหล่านั้นว่าเป็นอริยะดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้